น้ำซุปบุฟเฟ่ สาธิตสิลูก
ผู้สาธิต
ช่วยพ่อแม่ทำมาหากินหน่อยแต่ตลับตลับ สาธิตสิลูก หิวน้ำยังอ้าวมะนาว
เลี้ยงนกง่ายๆสไตล์บ้าน SF ครับ
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราจะมาแนะนำ อุปกรณ์ให้น้ำนก แบบอัตโนมัตินะครับ หน้าตาเป็นยังไงลองดูตามนี้ นี่นะครับปึ๊บเนี่ยเวลานกเข้ามาก็จะกัดอย่างนี้นี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์การ สำหรับให้น้ำนกอัตโนมัติก็ต้องมี นี่เลยนะครับชุดนี้นี่ อันนี้คือชุดหัวดูดน้ำสำหรับพวกหนูหรือกระต่ายนะครับ มันจะมาเป็นนี้เลย ตามนี้ ชุดหนึ่งก็ตกประมาณ ที่ผมสั่งมานั้นใน Lazada อะไรเงี้ย รวมค่าส่งแล้ว10ชุด รวมค่าส่งแล้วก็ประมาณ117บาท ก็ เฉลี่ยมาแล้วก็ตกประมาณ11บาทเนี่ยชุดหนึ่งนะ1 2 3เนี่ยอันนี้คือ1ชุด ประมาณ11บาท แล้วก็ สายยาง เวลาเราไปซื้อเราก็เอานี่ไปวัด ไปเทียบวัดให้มันใส่ได้ อย่างนี้นะครับเนี่ย สายยางนี่เมตร5บาท
เป็นสายยางขนาดเล็กใช่ปะ
ใช่ขนาดเล็ก
เมตรละ5 บาท
เมตรละ5บาท กระป๋องอันนี้ฟรี นะครับ แล้วแต่ใครจะสะดวกมีกล่องมีกระป๋องอะไรที่สำหรับเก็บน้ำ ได้ อันนี้กาวร้อน เอาไว้สำหรับติด เจ้าตัวนี้เวลานั้นเราเจาะรูนะครับ สอดเข้าไป ออกมาเราก็เอากาวร้อนติดก่อน แล้วก็อุดด้วย อันนี้ ซิลิโคน กันอีกทีไม่ให้น้ำมันไหลซึม น้ำรั่ว ขั้นตอนก็ แต่เราเจาะรู สักหนึ่งรูเพื่อจะเอา3ทางตัวนี้ เป็นตัว ส่งน้ำเข้ามา เราจะเจาะรูก่อนนะครับ เริ่มกันเลย ได้นะเดี๋ยวเราจะ ยัดเข้าไป3ทาง แล้วก็ อึ๊บเห็นไหมได้แล้ว นี่นะครับ ดัน
อืม
เอา กาวร้อน หยอดซะหน่อยตรงขอบด้านในด้านนอก ให้แน่น นะครับ เพื่ออะไรเพราะผมลองมาแล้วตอนแรกไม่ได้หยอดกาวร้อน เราอัดซิลิโคนไปเลย มันก็อยู่นะแต่ว่า เวลาสายยางยัดเนี่ยมันจะมีความแน่นอ่ะเราต้องดัน ถ้าเราไม่ใส่กาวร้อนติด มันจะพลุบ มันจะพลุบเข้าไปอ่ะ เพราะนั้นเราต้องอัดกาวร้อนให้มันติดก่อน ให้แน่น แล้วก็ซิลิโคนยาอีกทียาขอบตามร่อง ข้างนอกข้างใน เพื่อน้ำจะได้ไม่ซึมออก เนี่ยประมาณนี้ นะครับ ฝา อันนี้เขามีฝาสำเร็จแล้วเพราะมันเป็นแก้วใช่ไหม ถ้าเกิดภาชนะอื่นที่มันเป็นฝาทึบๆเราก็ต้องเจาะรูเพื่อให้มีรูด้วย สักหนึ่งรูหรือสองรู ถ้าปิดทึบไปเลยไม่มีรูน้ำมันจะไม่ออกนะครับ น้ำจะไม่ไหล มันไม่มีแรงดันจากอากาศ อันนี้ก็ประมาณนี้
ไปประกอบ เนาะ
เดี๋ยวเราก็ไปประกอบตัวดูด นี่นะครับ สำหรับกรงบินของบ้าน SF เรานะครับ ถ้ากับเพื่อนๆทำกรงบินนะครับเราก็เลือกมุมเลือกจุด ที่มัน ไม่ต้องโดนแดดมากก็ดี เพราะพวกนี้เดี๋ยว ตากแดดมากอาจจะเป็น อะไร
ตะไคร่
ที่ตะไคร่ขึ้นได้ ก็ต้องเลือกหน่อยแต่สำหรับกรงบินบ้านเรานี่ผมก็ ดีไซน์มาอย่างนี้เลย อยู่ข้างนอก
สี่หัว
สี่หัว ต่อกันเนี่ยครับสปริง เราก็มันจะมีรูเห็นไหมเราก็ใส่รูเนี่ย นะ พอใส่รูแล้วเราก็ เอาปลาย เกี่ยวไปก่อน เกี่ยวเข้าไปในนี้ เนี่ย ที่เห็นสิจ๊ะ เด็กๆ สาธิตก่อนแล้วกันนะตัวยุ่งเยอะ นะสปริงเกี่ยวเข้าไปในนี้
อย่ายุ่งลูก
พอสปริงเกี่ยวแล้วเราก็ดึงยืดให้มันแน่นเอาคล้องมาแล้วก็ตรงนี้มีตัวเกี่ยวอีกที แล้วก็ไปเกี่ยวอย่างนี้เลยเห็นไหมครับตามเนี้ยประมาณนี้ หาจุดที่เราต้องการใส่เข้าไป ถ้าใส่ยางแล้วก็มาตัดวัดเอา
ยาวแค่ไหน
เอาแค่ไหนตัด3ทางก็นี่ตามนี้เลย ต่อเข้าไปตามนี้อันนี้ก็ต่อไปหัวนู้น
บ้านเราใช้สี่หัวใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
อันนี้เราใช้สี่หัวก่อนเพราะว่า อย่างว่าคือตอนนี้หน้าร้อน
เดี๋ยวเราค่อยไป
นกมันต้องการน้ำมันขาดน้ำไม่ได้แล้วเรามีน้ำแค่ถาดเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอนกมันก็เพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช่
ก็เลยใช้วิธีนี้
เราค่อยไปทำเพิ่มมุม
แล้วเดี๋ยวค่อยไปเพิ่มอีกหลายๆมุม
อื่นๆนี่นะครับประมาณนี้ ปึ๊บ
ซื้อต่อมานี่ค่ะ
ตัวให้น้ำตัวใส่น้ำเห็นไหมครับ เราก็ไว้ที่สูงขึ้นหน่อย ถ้าเราไม่ต้องตากแดดด้วยจะยิ่งดี อันนี้ของผมทำคือเจาะรูที่ก้น แล้วก็เอาตัวสามทาง ใส่เข้าไป แล้วก็ ติดด้วยกาวร้อน แล้วก็อัดด้วยซิลิโคนกันน้ำรั่วซึม นะครับ ปิดฝาซะหน่อยแต่ถ้าใครปิดฝาต้องอย่าลืมเจาะรูให้มีรูข้างบนนะครับ ไม่งั้นน้ำไม่ไหล ตามนี้เลยนะครับ DIY กันตาม สถานที่เลย ตอนแรกผมยังคิดว่าจะเอากระป๋องเนี้ย ไปไว้แขวน ต้นขนุน
แขวนต้นขนุน
ทีนี้มัน ไกลไปหน่อย เลยมาทำที่วาง ใกล้ๆ แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละคนเลย
อันนี้เราก็ใส่มุมนี้ก่อน
ไม่แพงเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะ
หลักสิบนะคะ
หลักสิบ
เพราะว่าสายยางอันนี้ใช้แค่เมตรเดียวก็5 บาท หัวนี้ก็ตก12 บาท 4 หัวก็48
12 บาท
บาท รวมกับ5 บาทก็เป็น53 บาท
หลักสิบเองเห็นไหม หลักสิบแต่ประโยชน์นี่โอ้โหหลักร้อยหลักพันเลยแน่นะ
แล้วที่ตั้งที่วางที่นกจะต้องมาเนี่ยแว่น landing อ่ะ
อันนี้ โอ้โหนี่ก็ DIY เราก็หาอุปกรณ์
ที่นกมายืนกินน้ำอะค่ะ
ตะแกรงเก่าๆนี่เอามาพ่นสีนะครับสีดำแล้วก็ติดด้วย ตะแกรงตัวนี้อีกที
ให้นกยืนเนี่ยเขาก็จะมายืนก็ต้องกะให้พอดีกับ
ให้นกยืน ครับ ใช่
ตัวนี้เลย
แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละคน นี่นะครับ จุด ที่เราจะให้นกมายืน
จุด landing
เพื่อ จะได้กินน้ำ ตัวฐานนะครับเห็นไหมครับที่เป็นดำๆตัวข้างใต้เราก็ไปเอามาจาก ผมไปเอามาจาก โครงอะไรสักอย่าง จำไม่ได้ละเก่าด้วยเอามาพ่นสีซะหน่อย แล้วก็ ติดด้วยตะแกรง ไอเนี้ยตะแกรงลวดอีกทีหนึ่ง ให้นกเขาจะได้ ลงยืนได้สะดวก นะ แล้วก็หัวแล้วก็ กะเอา ว่าเราอยากได้สูงต่ำขนาดไหนนี่ครับ
ฟังเหรอลูกเหรอ
อ๋อ
ฟังเหรอคะลูก
แหมเรามีผู้ช่วย
<laughs>
ผู้สาธิต
น้ำซุปบุฟเฟ่
นี่ฮะ
อันนี้คู่พี่น้อง น้ำซุปบุฟเฟ่ สาธิตสิลูก
ผู้สาธิต
ช่วยพ่อแม่ทำมาหากินหน่อยแต่ตลับ สาธิตสิลูก หิวน้ำยังมะนาว
มาเกาะหัวแล้ว
มาบนหัว โอเคอันนี้ก็ หลักสิบทำง่ายๆประหยัดประหยัด
นี่นะครับ เห็นไหม มันอยู่ที่การ DIY ของแต่ละคนและวัสดุที่แต่ละบ้านมี ลองไปหาทำกันนะครับ
มากค่ะ เก่งมากค่ะ ของแปลกใหม่
ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่านกก็จะไม่มากิน เพราะว่า นกพวกนี้เขา นิสัยชอบแทะ เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆไม่ได้เขาจะมาแทะ
มาลอง
เขาจะมากัดนู่นกัดนี่ พอเขากัดไปปุ๊บ
น้ำพุ่ง
น้ำก็จะพุ่งออกมาทีนี้เขาก็จะรู้แล้ว มาตัวนี้ มีอะไรแปลกๆยืดออกมาเขาจะมากัด เดี๋ยวพอน้ำมันไหลเขาก็จะรู้แล้วตรงนี้มีน้ำ
กินได้
พอตัวหนึ่งมาเดี๋ยวก็ตามเขา
อุปทานหมู่ค่ะนกพวกนี้
จะตามมา มันเหมาะสำหรับ ที่ เราเผื่อเราไม่อยู่บ้าน หลายๆวันแล้วก็ ใส่ทิ้งไว้ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะอดน้ำ ทำไมอย่างนั้นเราต้องมาเปลี่ยนน้ำ ทุกวัน แต่ถ้าอย่างนี้มีเครื่อง ดูดน้ำอัตโนมัติสบาย
กินสิลูก อย่าลืมนะคะ หน้าร้อน น้ำเป็นสิ่งสำคัญกับนก
นกขาดอาหารได้แต่ขาดน้ำไม่ได้ก็เหมือนคนนี่แหละ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากเพื่อนๆ กด Subscribe ไลค์แชร์ให้บ้าน SF เราด้วยนะครับ คลิปดีๆมีสาระสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านเราด้วยนะครับขอบคุณครับ